โลโก้ของ สิงห์นะครับกรมการปกครองนะครับนี่ งานเนียนๆสวยๆเย็บแน่นๆนะครับ ครับสวัสดีครับคลิปนี้เราพบกับ ppfamily ช่องดีมีสาระนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง เสื้อกั๊ก ครับเสื้อกั๊กหน่วยงานข้าราชการหน่วยงานต่างๆนะครับ เป็นชุดลำลองที่ได้รับความนิยมนอกเครื่องแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่าจะมีอะไรบ้าง และมีแบบไหนที่คุณลูกค้าที่จะเลือกนะครับ มาดูกันครับ ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับมาพบกับ PP Family ช่องดีมีสาระ อีกแล้วครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องเสื้อกั๊กนะครับเสื้อกั๊กของทางร้าน เกษมเครื่องสนามนะครับ นี่นะครับ นี่งานเนียนๆสวยๆครับ เสื้อกั๊กก็จะมีด้วยกัน ของทางร้านก็จะมีแบบ2เกรดเลยครับ2เกรด แยกเป็น มันก็ไม่ต่างอะไรกันต่างตรงเนื้อผ้านะครับ เรามาดูตัวนี้ ทางร้านจะติดของกรมการปกครองนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นธงชาติกรมการปกครองด้านขวาจะเป็นโลโก้ของ สิงห์นะครับกรมการปกครองนะครับนี่ งานเนียนๆสวยๆเย็บแน่นๆนะครับ เสื้อกั๊กก็จะมี หลายเกรดหลายประเภทแล้วแต่ ร้านนะครับแล้วแต่บางร้านที่เขาลงกันนะครับราคามันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ทางร้านจะติดโลโก้ตาโล่นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนี่ งานเนียนๆสวยๆติดสนใจติดต่อได้นะครับ ดูภาพรวมเลยแล้วกัน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรด ถูกๆมันก็ไม่ถูกมันก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วแต่คนชอบนี่นะครับ ตัวนี้ จะมีกระเป๋าซิปหน้าอกขวานะครับนี่เห็นไหมครับ มี ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่ครับ มีซ้ายขวานะครับกระเป๋าซ่อนนะครับส่วนด้านในเรามาดูตัวนี้ก่อนแล้วกัน เป็นยังไงครับ ด้านในเป็นซับทั้งตัวนะครับ เนี่ยซับทั้งตัวครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวย ไปกันต่อนะครับ นี่ ตัวนี้ทางร้านขายอยู่450 บาทนะครับไม่รวมเครื่องหมายนะครับ นี่เนียนๆสวยๆมีสะท้อนแสงด้านหน้านะครับ สะท้อนแสงด้านหน้าเวลาปฏิบัติหน้าที่ว.4 กลางคืนนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีตัวสะท้อนแสงด้านหลังนะครับ เสร็จอาร์มผมยังไม่ติดนะครับ อาร์มจะติด POLICE ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่เป็นสีสนวก็มีนะครับ POLICE เหลือง แล้วแต่ จะติดเอานะครับ มาตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็จะ ดีขึ้นกว่านี้ครับ นะครับเกรดดีมีคุณภาพหมดครับทั้งสองเกรดนี้นะครับ ดูภาพรวมครับ สวยๆนะครับ นี่มีกระเป๋าซ่อนด้วยครับอยู่ด้านอกด้านซ้ายนะครับ มาดูด้านในกัน ด้านในก็จะเป็นซับ ให้ดูครับ เป็นไงครับ พาชมแบบเน้นๆเลยครับ ด้านอกซ้ายก็มีเป๋าซ่อนด้านในของนาการ่านะครับ ผ้าดีครับผ้าสูทนิ่ม ผ้ามีน้ำหนักนะครับไม่หยาบไม่แทบจะไม่ต้องรีดนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นกรมการปกครองสีขาวนะครับ มีแถบสะท้อนแสง เวลาปฏิบัติหน้าที่กลางคืนนะครับ โอเค ต่อไป อาร์มของทางร้านก็มีหลายฟอนต์หลายแบบ หลายหน่วยงานนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับไล่มาเลยนะครับตั้งแต่ POLICE กรมการปกครอง Bangkok City POLICE องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับแล้วก็ จะเป็นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับหรือพวกอบต.เทศบาลพวกนี้ครับ มา POLICE สืบสวนการ์ดอปครับกรมน Security นะครับ พวกนี้จะเป็นอาร์มหลังหมดเลยนะครับ อาร์มหลังเสร็จอาร์มหน้าอกทางร้านก็มีให้เลือก หรือ พี่ๆน้องๆจะสั่งทำก็ได้นะครับได้หมดนะครับ นี่แล้วตั้งแต่ Security ได้รับอนุญาตนะครับชรบ แล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับมี2แบบเลยที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ2โลโก้ขอบเหลืองก็ได้ขอบดำก็ได้ครับ นี่นะครับ นี่เทศกิจก็มีอปก็มีครับธงชาติครับธงชาติเนวี่ครับ งานเนียนๆสวยๆนูนๆนะครับ นี่ธงชาติ งานเนียนๆสวยๆครับกรมนแล้วก็จะเป็น ตำแหน่ง นี่นะครับ นี่สารวัตรกำนันครับก็ติดตำแหน่งของเราไปครับ หรือก็จะมีชื่อด้วยก็สั่งมาแล้วกัน กำนันผู้ช่วย แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ นี่นะครับคร่าวๆก็จบกันไปสำหรับ คลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไร สินค้าที่ไหนจะมีอะไรให้รีวิว ตามครับ